สวัสดีค่ะ เซลกิ๊กนะคะ Ford Songkwae Phitsanulok ค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กได้ทำการส่งมอบรถรุ่น Ranger XLT นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้กิ๊กแถมชุดแต่งให้กับลูกค้ารอบคันเป็นตัวไหนกันบ้างค่ะ รถที่กิ๊กส่งมอบในวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Ranger XLT นะคะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 844,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิ๊กทำ ชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงต่ำนะคะ ลายแรดค่ะ เป็นรุ่นFITT นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำตัดค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลงมานะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น ครอบไฟหน้านะคะ ของเราเป็นทั้งครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าทั้งหมด 4 ชิ้นเลยค่ะ จุดเด่นด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ของเราจะเป็น เปลี่ยนยกชุดกันชนหน้าเลยค่ะ ลูกค้าเป็นชุด F150 Spider รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีพร้อมกับไฟตัว C นะคะ ตัวนี้จะมาคู่กับตัวชุด F150 Spider ค่ะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็โดดเดี่ยวมากขึ้นค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 ลายดอกไม้ค่ะ เป็นยางของฮันคุกค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ที่กิ๊กแถมเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นครอบกระจกสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดแล้วก็ ราวหลังคาด้านบนค่ะ ลายสติกเกอร์นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกได้หลายลายมากเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกจะเป็นลาย Ranger Wildtrak ค่ะ ตัวนี้นะคะ roll bar นะคะ จะเป็น roll bar แบบ Wildtrak นะคะ ลูกค้าเลือกให้เข้ากับสีกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยที่เราแถมเพิ่มให้ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ มีโลโก้ Ranger ติดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ครอบไฟท้ายนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็จะเป็น ตัวดาบฝาท้ายนะคะ เขียน Ranger โลโก้พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุดตัวนี้ Ranger XLT มาให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะ ยังไงกิ๊กฝากทุกคนนะคะ กดติดตามเพจ Ford Songkwae Phitsanulok ติดบึงราชนกค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube Ford Songkwae Phitsanulok ค่ะ ถ้าอยากได้รถหล่อๆ ดุๆแบบนี้นะคะ ทักหากิ๊กได้เลย เดี๋ยวกิ๊กจะทิ้ง ID Line นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนี้ค่ะ ยังไงคันหน้าเราจะแต่งรถแบบไหน ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ